หลังจากดูการแสดงนี้แล้วฉันรู้สึกเสียใจ เพราะต่อจากนี้ฉันคงดูการเต้นรำอื่นไม่ได้อีกแล้ว จะทำยังไงดี แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยเข้าใจการเต้นสักเท่าไหร่ แต่ฉันกล้าพูดเลยว่านี่เป็นการเต้นที่พิเศษมาก เท่าที่ฉันเคยเห็นมา ฉันรู้สึกว่านั่นไม่ใช่เซี่ยหรานแต่เต้นได้เหมือนหลิวซานมากแต่คือหลิวซาน พ่วงกับเสวีย คุณเนี่ยสายตาถึงจริงๆนะคะ ไม่มีใครเหมาะกับบทนี้เท่าเซี่ยหรันแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่ได้ ฉันจะแสดงออกมาไม่ได้ เดี๋ยวเธอจะได้ใจ ก็งั้นงั้น สมกับที่เป็นผู้กำกับเสวียมาตรฐานสูงมากๆ เธอเป็นคนสอนท่าเต้นของเสี่ยรันงั้นเหรอ เมื่อวานนัดกันไว้แล้ว แต่ว่าเธอไม่มา เธอที่ได้แยกก็เป็นความผิดของเธอเองจะสอนนักเรียนแบบนี้ไม่ได้หรอ ฮะ เสี่ยหราน <laughs> เสี่ยหรานพ่วงกับเสวียเป็นคนที่เนียบมาก ต้องขอบคุณเธอนะที่ไปสะกิดต่อมความเนียบของเขา โชคดีที่คุณไม่ได้เป็นคนสอน ผมรู้สึกว่าการเต้นของเสี่ยหรันดีกว่าคุณอีก Was เป็นไปไม่ได้ แย่แล้ว ลืมตัว ฉันรู้ว่าเธอกับเสี่ยหรันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่เข้าข้างกันโดยไม่ยอมรับความจริงไม่ได้นะ ผมไม่ได้พูดจาเหลวไหลซะหน่อย ไม่เชื่อถามทุกคนดูก็ได้ ที่หลิงเฉินกำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่า พวกคุณกำลังล้อเล่นกันอยู่ใช่ไหม อาจารย์ซูได้รับรางวัลระหว่างประเทศเชียวนะ จะไปให้เสี่ยหรันไปได้ยังไง เมื่อครู่ฉันได้อัดคลิปไว้คุณจะดูไหมคะ ฝึก อาจารย์ซูริ ผมรู้สึกว่าเสี่ยหรันเต้นได้ดีกว่าจริงๆนะ ฉันก็รู้สึกแบบนั้น ขณะอาจารย์ซูริยังได้รับเหรียญทอง แล้วถ้าเป็นเสี่ยหรันล่ะ ฝึบ ว้ายโทรศัพท์ฉัน ฟิว ฟุบ ว้าว รับไป ขอบคุณค่ะ ฉันคิดว่าจะต้องตกแตกไปแล้วซะอีก เรื่องเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อคืนนัดเจอกันที่ห้องซ้อมตอนทุ่มตรง ฉันรอถึงทุ่มครึ่งแต่ก็ไม่มีคนมา ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เอ้ย ทำไมเธอถึงไม่บอกเรื่องนี้กับฉัน ทุกคนรู้ว่าเช้านี้ฉันต้องตอบเสี่ยรัน เธอจงจะไม่บอกเพราะอยากให้เสี่ยรันขายหน้าอย่างนั้นเหรอ เสี่ยรันไม่ได้รับการสอนจากเธอยังสามารถเต้นออกมาได้ดีขนาดนี้นั่นหมายความว่าในกองไม่ต้องการเธออีกแล้ว ขอโทษค่ะ ฝึก อาจารย์คะ อาจารย์ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเธอเต้นเป็น ฉันบอกไปแล้วคุณจะเชื่อเหรอคะ เอ้ย อุ๊บ <laughs> เลิกกองเช้า เลิกกอง ได้เวลาทานข้าวแล้ว ว้าว หิวจะตายอยู่แล้ว เธอได้รับการเชิญตัวอีกแล้วเหรอ จังวางท่าเธอจริงขนาดพ่วงกับสุเองทานข้าวกับพวกเราแต่เธอได้รับสิทธิพิเศษ ยุนอี เอ๊ะ ทิ้ง ยุนอีฉันมาหาเธอแล้ว พี่กวนยาว นี่เป็นดอกไม้ที่ฉันเตรียมมาให้เธอ ดอกไม้ช่อใหญ่มากพูด เอาดอกไม้นั่นออกไปอาชิว อาชิวอะไรเนี่ย พ่วงกับเลย พ่วงกับเลยไปเกสรดอกไม้นะ ฟุบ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  เอ้ย ใครปล่อยได้เข้ามา พ่วงกับเลยนี่คือพี่กวนนะคะ ประธานเซิ่งซือกรุ๊ปนะคะ <laughs> จะไม่สนว่าเขาเป็นใคร ใครก็ไม่สามารถมารบกวนที่กองได้ทั้งนั้น พ่วงกับเลยสินะครับ ขอเพียงคุณดูแลยุ่นอี้เป็นพิเศษ ผมจะลงทุนเพิ่มให้คุณ5 ล้าน พี่กวน ได้ตามที่คุณต้องการครับ คุณคิดว่าผมจะพูดแบบนั้นงั้นเหรอ มาทางไหน กลับไปทางนั้น พี่กวน ขอโทษที่สร้างความเดือดร้อนให้กองถ่ายนะคะ พี่กวนแค่เป็นห่วงฉันนะคะ หยุดอี พี่กวนเดี๋ยวฉันไปส่งพี่นะคะ หยุดอีจับมือฉัน นายทำทุกอย่างพังหมดเลยบักหาเฮ้ย ในมันไม่มีประโยชน์ เปลี่ยนความรู้สึกดีของเขาที่มีต่อฉันเป็นความโกรธแค้นที่พวกกับเลยมีต่อเซี่ยหรันยังดีสักกว่า คุณปู่เลยหนูมาแล้วค่ะ โอ้เมืองเหมิงสูงขึ้นอีกแล้ว คุณปู่เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีค่ะ ก่อนออกมายังฝากให้หนูสวัสดีคุณปู่เลยด้วยค่ะ หนูไปทักทายทุกคนก่อนนะคะ ได้ได้ไปเถอะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ แอม เกรก เธอไม่เห็นฉันเหรอ ตอนนี้เห็นแล้วล่ะ ยังต้องให้ฉันทักเธอก่อนถึงจะเห็น เธอคงไม่ลืมฉันแล้วหรอกนะ เด็กสาวน่ารักอย่างเธอ ฉันจะลืมได้ยังไง เอ้ยเขินเขิน เธอไม่ตกใจเลยเหรอที่ฉันมาที่นี่